ที่ที่นี่มันบ้านอะไรตำบลอะไร
ก็หมู่บ้านหลักชัยเรียกคลองหลักชัยก็หมู่บ้านหลักชัยเนี่ย
พี่ทำนากี่ไร่
ทำอยู่ สามสิบกว่าไร่ที่ที่พื้นที่นี้ แล้วก็ ไปทำนครนายกอีกเจ็ดสิบไร่
ทำทำไมต้องขนขวายทำเยอะๆราคาข้าวมันดีหรือว่ายังไง
<laughs> ก็ เอาตอนตอนแรกก็นึกว่าพออยู่ได้ก็ <laughs> ก็จะจะทำแล้วนี่มันเริ่มไปเริ่มทำใหม่
อ๋อ
เจ็ดสิบไร่เนี่ยไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
แล้วเนี่ยใบประทวนเนี่ยเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วเอาข้าวไปให้
ลงสีแล้ว
ข้าวอยู่ที่โรงสีแล้ว
ข้าวอยู่ที่ลงสีแล้ว
แต่ใบประทวนเราก็ยังอยู่ที่เรานะ
อ่าใบประทวนก็ยังอยู่ที่เรายังธกส
ก็หมายความว่าตังยังไม่ได้
ใช่ใบธกสเขาก็ถ่ายเอกสารไว้แล้วก็เอาตัวจริงให้เรากลับมา ก็ยัง
ยอดยอดเท่าไหร่ครับ
เนี่ยผมก็ไม่ดูดีดู
สามแสนสี่
ครับครับ
สามแสนสี่มหาศาล สามแสนสี่ที่มหาศาลมาก แต่ว่าตัวสามแสนสี่เนี่ย
อ่า
หักต้นทุนแล้ว เหลือเท่าไหร่
จะเหลือ จะเหลือก็ไม่เกินแสน
ไม่เกินแสน
ไม่เกินแสนแสนก็เศษเศษ
แสนเศษที่ที่บ้านอยู่กี่คน
มันก็ อีกคนนะอีเล็ก แก ยุ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสิบคน
เราไอ้น้อย แปดคน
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 พอไหมแสนหนึ่งสี่เดือน
ไม่ ไม่พอ <laughs> ไม่พอ
เออมันมีค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
ก็ถึง ถึงได้ฝนฝ่ายไปเขาพวกเขาบอกให้นครนายกก็เลยไปทำนครนายกอีกเจ็ดสิบไร่เนี่ยจะไปรอดหรือเปล่าไม่รู้
มัน ใช่แล้วก็ โครงการจำนำข้าวเนี่ย ถ้าไม่มีในรอบหน้าเนี่ยคิดว่ายังไง
น่าจะตายชาวนาตาย
ทำไมต้องตาย
มันน่าจะไม่มีอะไรเหลือกิน <laughs> น่าจะไม่มีอะไรเหลือกินน่าจะตาย <laughs> เป็นส่วนมาก
แล้วก็ ทุกวันนี้ที่ที่มันมีปัญหาอยู่เนี่ยได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองไหมว่ามันมีปัญหาอะไรทำไมเราถึงไม่ได้เงิน
ก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน ผมเป็นชาวนาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วถ้า กลับไปใช้โครงการจำโครงการแบบรัฐบาลก่อนที่ว่าโครงการประกันราคาข้าวกับโครงการจำนำข้าวเนี่ย
ผมว่าโครงการจำนำข้าวเนี่ยมันน่าจะดีฝ่า จำนำข้าวนี่มันน่าจะดีฝ่า ก็รัฐบาลเอาข้าวไปเราจำนำไว้ก็ได้ไปถ้าจ่ายชดเชยมาก็รัฐบาลก็เสียไปเปล่าเลยที่ชดเชยมาก็ไม่ได้อะไรคืนมานี่เรายังได้ข้าวชาวนาไปจ่ายเงินให้ชาวนา ผมว่าจำนำนี่น่าจะดีฝ่าชดเชย
แล้วแล้วแล้ว ข้อข้อเสียของ โครงการจำนำข้าวอ่ะ
ตอน
ในในในความคิดอ่ะมันมีไหม
ตอนนี้ไอ้พวกผมพวกตาสีตาสาก็คงไม่รู้หรอกแต่นี้ว่าต้องต้องเบื้องบนเขาจัดการกันยังไงตอนนี้ผมไม่รู้ <laughs> แต่ถ้าพวกชาวนาจริงๆอ่ะถ้าจำนำอยู่อย่างนี้ยังพอจะอยู่ได้ แต่ถ้าชดเชยมันก็ได้แต่ว่ามัน มันก็น้อยน่ะมันก็น้อยมันไม่พอไม่พอกับไอ้นี่เพราะเขาก็กำหนดให้กี่ไร่อ่ะ เราทำนาห้าสิบไร่เนี่ยเขาให้ยี่สิบไร่ก็ได้แค่ยี่สิบไร่ ใช่ไหม
หายไปสามสิบ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไม่ถึงประกันใช่ไหมครับ
ไม่ไม่เขาเขามีเขามีเพดาน
พูดพูดถึงจำพูดถึงชดเชยอ่ะพูดถึงชดเชยอ่ะครับ เพราะเขาให้ให้รายละไม่เกินยี่สิบไร่อย่างเงี้ย
ประกันข้าว เอ้ยจำนำข้าวยุคหลังเนี่ยเขาให้ทุกเม็ด คุณทำเท่าไหร่ให้หมด
อ่า ใช่ใช่ ผมว่าโครงการจำนำเนี่ยจะดีกว่าดีกว่า ชดเชย แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ชดเชยจำนำเนี่ย ก็ชาวชาวนาก็ได้ข้าวเอาเอาข้าวให้ไปลงสีไปจำนำ เขาทางรัฐบาลก็จ่ายตังค์ให้เรามา ก็ยังมีข้าวเป็นทุนอยู่
อยาก
และและอ่าและถ้าชดเชยอ่ะชดเชยอ่ะรัฐรัฐบาลไม่ได้เอาข้าวไปเอาเงินมาให้ช่วยอย่างเดียว นี่แล้วยังไหนมันจะดีกว่ากันผมว่าจำนำเนี่ยมันต้องดีกว่าเพราะว่ารัฐบาลยังได้ข้าวไปขายได้ก็จะได้เอาเงินนี้ไปคืนอ่า
ที่ปัญหาที่เราไม่ได้ตังค์ตอนเนี้ยมันเกิดจากใครกันแน่เกิดจากรัฐบาลหรือไอ้พวกผู้ชุมนุม
มันก็เกิดจาก ไอ้พวกผู้ชุมนุมมาดิ
อืม
แล้วมันชุมนุม เขาเขาจะขอไปกู้เงินออมสินก็ไปปิดไม่ให้ออมสินจ่ายไม่ให้ออมสินให้กู้รัฐบาลกู้จะธนาคารไหนก็ไปปิดไม่ให้กู้ และรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาให้ชาวนา
เอาเมื่อวานพวกผู้ชุมนุมเขาบอกเขาเดินเรี่ยไรเงินจะมาช่วยชาวนาไม่ใช่เหรอ
โอ้มันไปช่วยพวกมันเองอะดิไปช่วยอะไรชาวนา ไปช่วยแล้วมันอยู่กันเป็นเดือนๆน่ะคนเป็นพันๆเป็นร้อยๆอ่ะ แล้วเอาที่ไหนกินกันน่ะเพราะเอาชาวนาไปไปบังหน้าดิ
อืม
<laughs> แบบเนี้ย ผมก็ไม่ไปด้วย ผมก็รู้ว่าผมไม่ไปด้วย ยังไงก็รัฐบาลก็ต้องหาเงินมาให้เราจนได้แหละแล้วเราจะไปไปไปชุมนุมทำไม เออถ้าไปเรียกร้องให้ราคาเท่านั้นเท่านี้ผมก็ไปเมื่อคราวที่แล้วผมก็ไปมา ที่ไปเรียกร้องขอขอยืด
จากหมื่นสองเป็นหมื่นห้านะ
ครับครับนั่นแหละผมก็ไปมาผมก็ไปที่ ที่รัฐสภาเนี่ย
แล้ว ความเป็นอยู่ของเราเนี่ย หลังจากมีโครงการรับจำนำข้าวครั้งแรกเลยนะนี่นี่พูดถึงความรู้สึกเก่าๆชีวิตเรามันดีขึ้นไหม
อ่าอ่าอ่า มันดีขึ้นครับดีขึ้น สามสี่ปีเนี่ยรู้สึกว่าจะหลุดหนี้หลุดสิน แล้วเนี่ยมันจะเข้ารูปเดิมอีกเนี่ยถ้าตอนที่จำนำเนี่ยผมพอดีผม หลุดหนี้แล้วยังมีสตังค์ติดบ้านมั่ง มันไม่ถึงแสนก็สี่สห้าหมื่นก็มีติด แต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่พอเลยไม่พอต้อง ต้องไป กู้เอาข้าวสาร เย็บกินซื้อก็เชื่อข้าวสารมามากินก่อนเกี่ยวข้าวก็เอาไปให้เขา
นี่เพราะเป็นเพราะนโยบายจำนำข้าวนะฮะ
ครับครับถ้าถ้าจำนำข้าวเนี่ยพอมาเหลือขึ้นครับพอ พอจะพอจะมีกินมั่งพอจะเหลือติดบ้านมั่งเงิน เงินทองพอจะดีขึ้นมั่ง
อืม เป็นหนี้เป็นหนี้ธกสเยอะไหมเท่าไหร่
เนี่ยเลย สามแสนกว่าครับ
พอกับผม
สามแสนห้า สามแสนห้าแล้วแล้วโครงการเนี่ยผมได้สามแสนห้าเนี่ยแล้วที่ผมลงทุนไปได้เท่าไหร่ ผมจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย
แต่ก็ยังมีตังพอไปใช้ดอกเนี่ย
อ่าอ่าก็พอไปส่งดอกไว้ก่อน หรือไม่งั้นก็หมุนเวียนส่งธกสไปก่อนแล้วก็กู้ธกสมาก็มา เอามาให้ทางเฒ่าแก่เขาตรงนี้ ไม่พอก็เขายืมเขายืมเงินไปส่งธกสนั่นแหละเพื่อไม่ให้เสียเครดิต
แล้วพี่พี่เหม่งเนี่ย ที่เนี่ยเป็นของตัวเองทั้งหมดหรือว่าเช่าเขาอยู่
เช่าเขาอยู่ เขา
ค่าเช่าแพงไหม
ค่าเช่าไร่ละพัน
ไร่ละพันต่อต่อรอบหรือต่อปี
อ่า ต่อปี
ต่อปี ก็ไร่ละพันก็
แต่เขาเขาเขาก็จะเก็บต่อรอบแล้วแหละตอนนี้ไร่ละพัน
ราคา
ใหม่เนี้ยก็เช่าไร่ละ
ต่อต่อรอบก็ปีหนึ่งก็ สามพัน ต่อรอบถ้าต่อรอบก็ปีหนึ่งก็สามพัน
ต่อรอบ สามพันสองสองมั่งสามมั่ง
แล้วแต่ถ้าน้ำน้ำ
แล้วแต่ถ้าถ้าน้ำไม่มีก็สองหนถ้าน้ำไม่มีก็หนเดียว แต่ปีปีนี้คาดว่าน่าจะทำไม่ได้หนสอง น้ำคาดจะไม่มี
ใช่ปีนี้น้ำน้อยมากไร่ไร่หนึ่งนี้ได้ข้าวกี่ถัง
ก็ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบกว่าถังร้อยถังอาจจะได้บางบางปีนะ
บางถ้าสมบูรณ์จริงก็ไร่ละเกียนสบายสบาย
ได้ละเกียนสบายสบายแต่ว่ามันไม่น้อยไม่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 ได้ทุกครั้ง
ถ้าไม่ถึง ไม่ได้ทุกครั้ง
เพราะว่าทำนาสามครั้งสี่ครั้งเนี่ยจะได้มั่งสักครั้งหนึ่งอย่างนั่นก็อย่างดีก็แปดสิบ แปดสิบถังหรือเจ็ดสิบกว่าถังแปดสิบถัง
ผมว่าแปดสิบก็เต็มที่แล้ว
ใช่ใช่
เฉลี่ยก็อยู่แปดสิบถัง
จะเอา ว่าไร่ละเกวียนไร่ละเกวียนน่ะมันไม่มีจริงหรอกมีแต่โม้กันมากกว่า
คุยในวงเล่าเนอะ
น่าคุยในวงเล่าได้
<laughs> เอ้ยบ้านฉันได้
แต่แต่ทำจริงๆนะมันไม่ได้หรอก
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมีมี มีรัฐบาลไหนบ้าง ที่ว่าข้าวราคาดีที่เราจำได้อะ
อ่า ก็ ก็คงมีรัฐบาลยิ่งลักษณ์นี่แหละ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณนี่เนี่ยราคาราคาดี พอจะดีขึ้นมาหน่อย
ลุงคุณลุงก็ไม่ได้เงินเหมือนกันใช่ไหมครับหมายถึงเออแล้วคุณลุงเข้าใจรัฐบาลไหมว่าทำไมถึงไม่ได้เงิน
ก็ยังไม่ได้ ก็เข้าใจก็เข้าใจก็เพราะว่ามันชุมนุมกันแบบนี้
เข้าใจ อืม
มันชุมนุมกันแบบนี้
อย่างที่คุณลุงบอกใช่ไหมว่าไปปิด
ครับครับครับ
อืม
ก็เที่ยวไปปิดเขารัฐบาลขายข้าวเปลือกขายข้าวสารที่ รับจำนำไปไม่ได้ ก็รัฐบาลก็ไม่มีเงินมันจะมาจ่ายชาวนาเราก็ต้องรู้อยู่ว่าเนี่ยอยู่ตามโรงสีเนี่ยมาฝากไว้เนี่ย ฝากฝากไว้ตามโรงสีเนี่ย แล้วแล้วจะขายข้าวก็ไม่ยอมให้ขายจะขายข้าวก็ไม่ยอมให้ขายแล้วรัฐบาลจะเอาสตังค์ที่ไหนมาจ่ายพวกชาวนา
ที่วันนี้ผมมาสัมภาษณ์คุณลุงฮะเพราะว่าอยากรู้ว่าชาวนาจริงๆเนี่ย มีความเห็นกับการชุมนุมของพวกนี้ขนาดไหนแล้วก็ คิดว่ารัฐบาลไม่ดีจริงๆเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลย
ไม่ไม่ไม่เห็น ด้วยเลยเรื่องการ ถ้าชุมนุมแค่พอรู้วันหนึ่งสองวันเลิก ก็ไม่เป็นไรที รัฐบาลจะได้รู้ว่าความความไม่ดีความดีตรงไหนแค่นี้นะก็เอามาพิจารณากันว่า รู้แล้วว่าเรามาร้อง
หมายความว่าเรา
นี่มันปิดทั้งปีทั้งเดือนนี้ก็ตายเลยดิ
เราก็แค่ไปสะท้อนปัญหาให้เขารู้ให้เขามีเวลาแก้ตัว
อ่าให้เขารู้ ก็เมื่อผมเคยไปผมเคยไปที่ที่
ลานพระรูป
ลานพระพุทธรูปตรงม้าน่ะเรื่องขอราคาข้าวเนี่ยก็พอไปถึงไปถึงโน่นแปดเก้าเก้าโมง พอเย็นหน่อยก็กลับกันแล้วผมก็กลับกันหมดแล้วเลิกไม่ได้มา ชุมนุมค้างวันค้างคืนกันแบบนี้ ก็เท่ากับไปร้องเรียนให้บอกกับ รัฐบาลรู้ว่าแบบนี้แบบนี้ผมก็กลับกันแล้ว
ครับ
จะช่วยได้ก็ได้ช่วยไม่ได้ก็เราได้ร้องเรียนแล้วนี่
อ่ะแล้วคุณลุงคุณลุงมองยังไงกับการที่เขามีมีม็อบชาวนาเนี่ยมาขอขอให้รัฐบาลลาออกเนี่ยฮะ
มันก็ มันก็ไม่ดีอยู่นะครับ
อืม
มันก็ไม่ดีนะครับ
อืม
มันจะไม่ใช่ชาวนาจริงๆอะดิครับ ถ้ากลัวจะไม่ใช่ชาวนาจริงๆอะดิ
จริง ใช่เพราะชาวนาจริงๆไม่มีปัญญาไปค้างวันค้างคืนหรอก
อ่าใช่ใช่จะเอาที่ไหนกิน แล้วผมไปอยู่ที่ชุมนุมโน่นลูกจะเอาอะไรกินกันที่บ้านจะเอาอะไรกินกัน กลัวจะไม่ใช่ชาวนาจริงๆอะดิที่ชุมนุม
ซึ่งคุณลุงเป็นชาวนาจริงๆเนี่ยก็
ผมผมที่ชาวนาจริงๆ
ก็คือมีความเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับ การชุมนุม
ไม่ไม่เห็นด้วยเลย
อืมแล้วยังให้
ไม่เห็นด้วยมากๆเลย
ยังให้โอกาสรัฐบาลนี้ทำงานไหมฮะ
ก็ น่าจะยังโอกาสให้ทำอยู่
อืม
น่าจะสานต่อเรื่องจำนำนี่นะราคาจะถูกจะแพงหรือยังไงก็ว่าไป ถ้าราคามันเกินความจริงไปลดลงมานิดหน่อยให้ชาวนาอยู่ได้ก็ก็ไม่มีปัญหาเมื่อจริงๆเลยนะเมื่อรัฐบาลชุดก่อนๆนู่นน่ะ ชาวนาน่ะถึงหน้าหนึ่งน่ะปีเนี่ย ปีหนึ่ง ไม่เหลือ ไม่มีเหลือเลยเนี่ยก็ต้องไป กู้พ่อค้าคนกลางเขามาหรือลุงศรีเขามา
ฮะ
ปุ๋ยยามาทำลงลงในนาก่อน พอเกี่ยวได้ก็เขาก็เอาไป แล้วก็บางปีก็เหลือบางปีก็ติดลบ บางปีบางปีเนี่ยไม่พอให้เถ้าแก่นะไม่ไม่พอให้ไม่ไม่ไม่พอให้เขา ก็ก็ติดลบไปพอไปปีหน้าดีอ้าวเอาเอาคืนไป แต่ปี ปีหน้าปีนี้ไม่ดีปีหน้าดีก็ก็ลบล้างกันไปก็อยู่อย่างเงี้ยตอกแตกตอกแตกก็อยู่อย่างนี้เนี่ยชาวนาจริงๆนะ ถ้าหากว่าคนที่เขามีฐานะดีเขาก็พออยู่ได้ แต่พวก พวกเราเนี่ย นาเช่า บางทีลงนาปุ๊บเนี่ย ไม่มีตังค์ติดบ้านเลยเหลือไม่กี่พันบาทเลย ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าแก๊สหุงข้าวแล้วไหนไหน จะซื้อปุ๋ยมาหว่านไม่มีตังค์ไปซื้อปุ๋ยแล้วต้องไปเชื่อเขามาก่อน เนี่ย พอถึงฤดูเก็บเก็บเกี่ยวเขาก็ต้องหักออกไป
คุณลุงมั่นใจไหมว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลนี้ยังยังคงอยู่เนี่ย คุณลุงคิดว่าคุณลุงจะได้เงินก้อนนี้ไหมครับ
ถ้ารัฐบาลนี้คงอยู่ ยังอยู่ก็คงจะได้แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลนี้ต้องล้มไปลาออกไปก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะไปได้จากไหน
อืม
ใครจะมาชดใช้ให้
ไม่เชื่อใจเชื่อใจทางกลุ่มที่เขาออกมาประท้วงไหมว่าเขาสามารถจะช่วยชาวนาได้
ผมว่า
ในความคิดคุณลุงเองฮะ
ในความคิดของผมผมว่าไม่น่าจะได้ มันจะเอาชาวนาไปบังหน้า แต่ที่ไปจริงๆนะกลัวจะไม่ใช่ชาวนาจริงๆถ้าเป็นชาวนาจริงๆผมไม่ว่า เพราะว่ารัฐบาลเขาก็ ต้องจะหาเงินมาชดเชยให้อยู่แล้วชดใช้ให้อยู่แล้ว
ลุงได้เงินจากการจำจากจากโครงการตั้งแต่รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยฮะ ได้ได้เงินมากี่ครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้วครับ
หลายครั้งแล้ว
ปีปีละสองครั้งอ่ะ
จำไม่จำไม่ได้ปีละสองครั้งนะครับ
อืม
ถ้าฤดูฤดูนาปีกับฤดูนาปัง
คือตลอดมามีปัญหาไหม
แต่ ก็ไม่มี รุ่นก่อนๆมาก็ไม่มีปัญหา
ได้ไปประทวนมาเจ็ดวันก็ได้ตังค์แล้ว
ได้ตังค์แล้ว
อืมอ่ะแล้วมันมันมันเป็นโครงการที่ไม่ดียังไงฮะ
ไม่ไม่ดี
สำหรับชาวนา
ไม่ดีผมก็ไม่เห็น
แล้วทำไมทำไมพวกพวกเรียนสูงมันโจมตีจังว่าไม่ดี ไม่เข้าใจ
ไม่ก็ จะไม่ให้มีชาวนาเลยมั้งจะให้ชาวนาหมดจากประเทศมั้ง จะได้ไม่ต้องกินข้าวกัน
จริงนะไปซื้อข้าวเวียดนามกินดีกว่า
เออ ไปซื้อข้าวถูกถูกกินกัน
ซื้อข้าวเขมรซื้อข้าวพม่า
คุณลุงเชื่อแค่ไหนว่ารัฐบาลเนี้ยเขามีความตั้งใจจะช่วยเหลือชาวนาจริงๆ
ผมก็มั่นใจว่าเขาจะช่วยได้อะ ว่าว่าเขาคงจะช่วยได้เพราะรุ่นก่อนๆมาเขาก็ทำมาอยู่ได้นี่ รุ่นก่อนๆ ก็ได้กันได้ได้ เดี๋ยวไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แล้ว ไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ทีนี้มาชุมนุมมาติดชุมนุมติดอะไรกันเนี่ย
ครั้ง
ก็เลยเลื่อนไปเรื่อยไปเรื่อยไปเนี่ย
ครั้งเนี้ยที่เราไม่ได้เงินเนี่ย เออเรามีความกังวลไหมฮะว่า เราจะไม่ได้แน่ๆอะไรเงี้ย มีความกังวล
ไม่ไม่ไม่กังวล
ไม่กังวล
ผมว่าต้องได้เพราะรัฐบาลต้องต้องต้องช่วยเหลือได้
แต่ แต่ถ้ารัฐบาลนี้ไม่อยู่ก็
ก็
อีกเรื่องนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วถ้ารัฐบาลนี้ไม่อยู่ถ้าถ้าไม่ได้แล้วผมหนี้ธกสผมจะเอาที่ไหนอ่ะ
ขนาดมีรัฐบาลเนี่ย ขนาดมีรัฐบาลรักษาการเนี่ย
<laughs>
เรายังได้เงินยากเลยแล้วคิดเลยว่า ถ้า เอาเอาคนอื่นมาเป็นรัฐบาลเอารัฐบาลคนกลางมาแล้วเขาจะมาสนใจชาวนาก่อน
ตาย ใช่ใช่ใช่
ผมว่าจะมีรัฐบาลคนกลางปุ๊บผมว่าปราบปรามชาวนาก่อนแน่ว่า
ปราบปรามเจ้าท่าก่อนแน่
ไอ้พวกนี้เรื่องมาก
แล้วแล้วแล้วไอ้รัฐบาลคนกลางมาจากไหนครับใครคนตั้ง ใครคนตั้ง ประเทศตั้งคนเดียวไง ใช่ป่ะ
เมื่อวันอาทิตย์ก่อนไปเลือกตั้งมาป่ะ
เลือกเลือก ไปเลือกมาครับ แล้วแล้วแล้วถ้ารัฐบาลคนกลางเนี่ยใครจะเป็นคนตั้งถ้าถ้าไอ้เทพตั้งผมว่าไม่น่าจะใช่อ่ะ ไม่น่าจะใช่อ่ะ
ก็ทางกลุ่มที่เขาเป็นตัวแทนชาวนาที่ออกไปประประท้วงตอนนี้เขาบอกว่า นายกออกถึงชาวนาถึงจะได้ตังค์คุณลุงเชื่อไหมครับ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
แล้วรู้จักรู้จักไอ้คนนี้ไหมฮะที่เป็นแกนนำชาวนา
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
เขาเป็นเขาเป็นตัวแทนชาวนาจริงๆไหม
ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมไม่รู้จัก
อ่าก็คือชาวนาบอกว่าไม่รู้จัก
เพราะผมไม่รู้ ก็ก็เขาบอกว่าเขาเป็นชาวนาแต่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าไม่เคยไม่เคย ไม่เคยสัมผัสไม่เคย เลือกตั้งผมก็ไม่เคยไปเลือกให้เขานี่ ไม่รู้ออกมาจากไหนก็ไม่รู้
สรุปว่าจำนำข้าวคุณลุงอยากให้มีต่อ
อยากให้มีต่อ
อยากให้มีต่อ
อยากให้มีต่อเมื่อราคามันมันมันไม่เป็นความจริงมันมากเกินไปจะลดหย่อนลงมาก็ก็ยังได้ แต่แล้วชาวนาจะอยู่ได้ก็ไอ้นี่เนี่ยเรื่องจำนำข้าวนี่แหละ
อยากจะกลับไปใช้ประกันไหม ประกันราคาข้าว
ประกันราคาข้าวมันมันก็ได้แต่ผมว่ามันจะสู้จำนำไม่ได้
แบบจำนำมันจะง่ายกว่าแล้วก็
ครับครับมันก็จะได้มากกว่านะ
จำนำมันเป็นธรรมกับเรามากกว่า
เป็นธรรมกับเรามากกว่า
คือเรามีข้าวเราก็ได้ตังค์ข้าว
เรามีข้าวไปเราก็ได้ตังค์แต่ไอ้ชดเชยนี่เราไม่มีข้าวก็ได้ตังค์
ชดเชยเนี่ยมันจะมีปัญหาคนเช่านาด้วย
คนเช่านาด้วย เพราะ ไอ้เนี่ยข้าจะเจ้าของนาเนี่ย อ้าวมึงเช่านากูไปมึงเช่านากูทำแต่ชดเชยกูเอาเนี่ย
อ๋อ
เขาจะมาแบบนี้
อืม
ลองไปถามเจ้าของนาที่ให้เช่านี่เขาจะกล้ากล้ารับปากว่าเขาทำแบบนั้นไหมไม่มีใครพูดหรอก แต่ต้องไปถามชาวนาดิไอ้ชาวนาที่โดนมา
ครับ
เสียค่าเช่าไร่ละพันและชดเชยเขาก็เอาไปอีก ชดเชยเขาเอาอีกไม่ต้อง คนคนในในหมู่นี่เนี่ย
มั่นใจไหมว่าแหมมันจะอาชีพนี้มันจะ
น่ากลัวจะไปไม่ไหวครับ
<laughs>
เพราะลงทุนไปหลายหลายตังค์แล้ว
ฮะโอเคจะฝากกำลังใจให้กับรัฐบาลชุดนี้ยังไงฮะ
ขอให้ ให้ให้ช่วย จำนำข้าวรับจำนำข้าวต่อไปเมื่อราคามัน มันมันเกินไปก็ลดหย่อนลงมาปุ๋ยยาให้ถูกมาค่าเช่าให้ถูกมา เอออย่างนั้นชาวนาก็ยังพออยู่ได้
อืม
ให้จำนำต่อเพราะเพราะพวกผมก็จะได้พอลืมตาอ้าปากได้มั่ง
อืมฮึ
เมื่อสมัยก่อนนี่ ที่ไม่ไม่มีฤดูจำนำ เหลือมั่งไม่เหลือมั่งถึงหน้าถึงปีก็หมด ถึงปีก็เป็นหนี้เขาต่ออีกแล้ว ลงนาทีก็เป็นหนี้เขาต่อแล้ว พอตอน มาตอนจำนำข้าวเนี่ยรับจำนำรัฐบาลรับจำนำนี้ก็พอมีสตังค์เหลือ ติดบ้านบ้างอ่ะแต่ก็ไม่มาก
อืม แต่ถ้าไปอีกสักระยะหนึ่งก็คิดว่าน่าจะดี
อ่าก็น่าจะดีขึ้น
อืม
เพราะระยะสามสี่สี่ห้าปีมาเนี่ยก็ยังซั่วหน่อยว่าจะดีขึ้นนะ
คุณลุงได้เงินมา เอาไปใช้อะไรบ้าง
มันส่วนมากมันจะมีสินมันมีตกค้าง
อืม
และนี่ธกสน่ะเดี๋ยวธกสก็ถึงปีก็ไปส่งเขาแล้วก็กู้เขามาได้ต่อ ถึงเขาไม่ พักพักชำระหนี้
ฮะ
เราไม่ได้ส่งเราไม่ได้ส่งก็เอาเราก็เอามาใช้จ่ายในเนี้ยใช้จ่ายไปต่อหน้าปีนึงเนี่ย ถ้าหากว่า
จริง อืม
หากว่าธกสให้ส่งเราก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยมั่งไปยืมไปยืมเขาไปมั่งไปส่งส่งแล้วก็เอามาที่เขายืมเขาไปก็เอาไปใช้คืนเขาที่เหลือมั่งก็เก็บเอาไว้ใช้ซื้อปุ๋ยซื้อยา
เมื่อเมื่อสักครู่ได้คุยกับพี่เขาว่า นอกจากโครงการรับจำนำข้าวแล้ว ยังมีเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรอีกที่ทำให้เราเหมือนกับช่วยเหลือพวกเราได้ด้วย
ใช่ใช่ ก็ตอนนี้ก็พักหนี้อยู่ครับ
ครับ อืม
ก็ก็จะหมดแล้วมั้งเนี่ยถ้าหากว่าไม่ได้เงินข้าวก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนไปใช้ธกสสามแสนห้าเนี่ย
อืม ครับ อืมก็แล้วเรื่องของที่วันนี้รัฐบาลถูกฝ่ายตรงข้ามออกมาผลักดันให้ให้ลาออกนะฮะหรือว่ากำลังถูกให้เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยคุณลุงจะฝากกำลังใจไปให้รัฐบาลยังไงบ้าง
โอ้ผมว่าให้สู้สู้ไปก่อนอย่าไปลาออกเลยลาออกผมพวกผมตายกันหมดแน่นะถ้าลาออกก็พวกผมตายแน่เลย
อืมฮะ สู้ๆใช่ไหมฮะ
สู้ๆไว้ก่อนให้ยิ่งลักษณ์สู้ๆไว้ก่อน
<laughs> ครับ
ถ้าถ้ายิ่งลักษณ์ออกลาออกแล้วผมตายตาย
ไม่คิดว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์จะสามารถทำได้ดีกว่า
เขาไม่มองพวกชาวนาพวกชั้นเขามองพวกชาวนาเป็นพวกชั้นล่าง ก็เขาเขาหาเสียงก็อยู่ฟังอยู่ก็รู้แล้ว
ครับ
แล้วเรื่องจริงๆก็ไม่เคย ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลไม่เคยมามองชาวนาเท่าไหร่เลย
ครับ
ไม่เคยมามองเลยเพิ่งจะมามองอีตอนที่ว่าชดเชยให้หน่อยมาแย่งจำนำเขาเนี่ยเขาจำนำอยู่ดีๆแล้วมาแย่งเอาไปเปลี่ยนเป็นชดเชย
อืม
มันไม่ถูกไอ้ชดเชยเนี่ยมันไปให้เจ้าของนา
ครับ
แล้วชาวนาจริงๆมีนาเองไหมไม่มีหรอก เช่าเขาทำทั้งนั้น
อืม
เนี่ยไปร้อยบ้านพันบ้านเนี่ยว่ามีนาตัวเองกี่ไร่ มีนาเช่ากี่ไร่ไม่มี มีแต่นาเช่าทั้งนั้น
ฮะก็อยากก็คือให้กำลังใจรัฐบาล
ครับครับให้กำลังใจรัฐบาลให้สู้ๆอย่าลาออกเด็ดขาดเลยถ้าลาออกกับผมตายแน่พวกผมตายกันแล้ว
<laughs> ชาวนาแย่ใช่ไหมฮะ
ชาวนาแย่แน่
ครับ โอเคฮะขอบคุณนะครับ
ครับครับ